สวัสดีแฟน dotlife ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ dotlife จะมานำเสนอ Amazfit Balance นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่จะมาช่วยเตรียมความพร้อมร่างกายของคุณให้ balance มากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ในการตรวจวัดและติดตามค่าสุขภาพต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ค่าออกซิเจนในเลือด หรือแม้แต่ความเครียดในร่างกาย ด้านการออกกำลังกายก็มีโหมดออกกำลังกายมาให้เลือกมากกว่า 150 แบบ มาพร้อมดีไซน์สุดเรียบหรูดูพรีเมียม รองรับการปรับแต่งหน้าปัดได้มากกว่า 100 แบบ และบอกเลยว่าความเจ๋งยังมีอีกเพียบ เดี๋ยวคลิปนี้ dotlife พาไปดูครับ ในส่วนของดีไซน์ของตัวนาฬิกา ตัวเรือนทำมาจากอลูมิเนียมและโพลิเมอร์เสริมเส้นใยที่แข็งแกร่ง ทนทาน น้ำหนักเบาเพียง 35 กรัมเท่านั้นครับ ทำให้สวมใส่สบายไม่หนักข้อมือ หน้าปัดนาฬิกาเป็นทรงกลมขนาดหน้าปัด 46 มิลลิเมตร กระจกหน้าจอเป็นแบบ tempered glass หรือกระจกนิรภัย ทำให้กระจกมีความแข็งแรงทนทานต่อการกระแทกได้อย่างดี หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ขนาด 1.5 นิ้ว ความละเอียด 480 x 480 พิกเซล ความสว่างหน้าจอสูงสุดที่ 1,500 nit รองรับการสัมผัสแบบ Multi-Touch ที่ช่วยให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น การสัมผัสหน้าจอก็ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยนิ้วมือเลยครับ เพราะหน้าจอมาพร้อมกับสารเคลือบกันรอยนิ้วมือทำให้หน้าจอไม่เป็นรอยนิ้วมือระหว่างสัมผัส สีของ Smart Watch ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีด้วยกัน คือสี Midnight และก็สี Sunset Grey ซึ่งทั้งสองสีจะมีสายที่แตกต่างกัน ในส่วนของสี Midnight สายจะเป็นแบบ Liquid Silicone ส่วนสี Sunset Grey ตัวสายนาฬิกาจะเป็นสายไนลอน สายของนาฬิกามีความยาวสูงสุดที่ 215 มิลลิเมตรทำให้สามารถใส่ได้กับข้อมือที่หลากหลายเลยครับ มาดูในส่วนของปุ่มควบคุมกันครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 ปุ่มด้วยกัน มากันที่ปุ่มแรกเลยครับ กด 1 ครั้งจะเป็นการเข้าสู่หน้ารวมเมนู ตัวเมนูก็จะโชว์แอปให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยครับ และถ้าสำหรับบางคนที่ดูไม่ออกว่าเป็นแอปอะไร ก็สามารถหมุนเพื่อซูมดูแต่ละแอปได้เลย ก็จะเห็นแอปชัดขึ้น แล้วก็จะมีชื่อของแอปพลิเคชันแสดงให้เห็นด้วยครับ ในส่วนของปุ่มด้านล่างจะเป็นปุ่ม shortcut เพื่อเข้าสู่โหมดออกกำลังกาย ซึ่งมีหลากหลายโหมดให้เลือกเลยครับ ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์เด่นๆด้านสุขภาพกันเลยดีกว่า Amazfit Balance ตัวนี้นะครับจะมี Bio Tracker Sensor ในการตรวจวัดและติดตามค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ ค่าออกซิเจนในเลือด การตรวจวัดความเครียดในร่างกาย การวัดค่า Body Composition ต่างๆ ที่สามารถวัดค่ามวลกล้ามเนื้อ มวลไขมันหรือมวลกระดูกได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Readiness Scores ที่สามารถเช็คความพร้อมของร่างกายในแต่ละวัน ด้วยการนำเอาค่าข้อมูลสุขภาพที่วัดได้ มาวิเคราะห์ผ่านระบบ AI เพื่อประเมินความพร้อมของร่างกายในแต่ละวัน ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราสามารถวางแผนการออกกำลังกายหรือใช้ชีวิตของเราให้มัน balance มากขึ้น ซึ่งเรียกได้ว่าตอบโจทย์คนรักสุขภาพมากๆเลยแหละครับ สำหรับสายออกกำลังกาย ก็ต้องบอกเลยว่าสมาร์ทวอชตัวนี้มีฟีเจอร์ด้านออกกำลังกายมากกว่า 150 โหมด ให้เลือกตามความต้องการกันได้เลย เสมือนมีโค้ชส่วนตัวที่ช่วยออกแบบตาราง training และประเมินผลสุขภาพหลังออกกำลังกายเสร็จ สามารถ track GPS ตอนออกกำลังกาย แล้วสร้างเป็น map ผ่านฟังก์ชัน Route Import and Real Time Navigation ที่มีระบบ GPS รองรับการเชื่อมต่อ 6 ดาวเทียม ทำให้มีความแม่นยำสูงมาก ๆ เลยครับ นาฬิกาเรือนนี้ยังสามารถกันน้ำได้ถึงระดับ 5 ATM หรือกันน้ำที่ความลึก 50 เมตร และยังสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจระหว่างว่ายน้ำได้ด้วยนะ มาต่อกันด้วยฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปกันเลยครับ ในส่วนนี้ก็จะมีฟังก์ชัน Bluetooth Phone Call ที่ทำให้เราสามารถรับสายสนทนาได้ผ่านทาง Smart Watch ทำให้สะดวกมากๆเลยครับ นอกจากนี้ยังมีระบบข้อความแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน Third Party ต่างๆ สามารถเลือกแอปที่จะสั่งให้แจ้งเตือนได้ และยังสามารถตอบกลับข้อความได้ผ่าน Smart Watch จอแสดงผลเปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นหน้าปัดนาฬิกาที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่พอเริ่มปัดไปทางขวา ก็จะเข้าสู่หน้าแดชบอร์ดที่จะแสดงข้อมูลความพร้อมของร่างกาย และเรายังสามารถกดเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดข้างในเชิงลึกเพิ่มเติมได้ หน้าถัดไปจะเป็นหน้าแสดงการนับก้าวในแต่ละวัน ว่าเราเดินไปกี่ก้าวแล้ว เผาผลาญไปกี่แคลอรี่แล้ว อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในระดับไหน ก็สามารถวัดเรียลไทม์ได้ตลอดเวลา หรือจะเป็นการเช็คสภาพอากาศที่แสดงค่าแจ้งเตือนความเสี่ยงต่างๆ รวมถึงค่ารังสี UV ในแต่ละวัน Activity การออกกำลังกายที่เราใช้เป็นประจำ และหน้าสุดท้ายจะเป็นแดชบอร์ดที่จะรวมทุกอย่างเอาไว้แบบย่อ ไม่ว่าจะเป็นเวลา สภาพอากาศ Activity ข้อมูลสุขภาพต่างๆ ที่วัดได้จากนาฬิกา ก็มีรวมอยู่ในหน้านี้ ทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยครับ การปัดจากบนลงล่างจะเป็น Control Center ต่างๆ ที่แสดงข้อมูลแบตเตอรี่ ปรับความสว่างหน้าจอ โหมด Do Not Disturb โหมดการนอนหลับ รวมไปถึงไฟฉายนั่นเองครับ การปรับเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดค้างที่หน้าจอ และเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากเปลี่ยนหน้าจอเป็นแบบไหน จะเป็นหน้าจอแบบเรียบหรู หรือแบบเท่ๆ ก็เลือกได้ตามความชอบเลยครับ และยังสามารถโหลดหน้าปัดเพิ่มเติมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zepp ที่มีให้เลือกมากกว่า 100 แบบ และที่สำคัญโหลดฟรีหมดทุกแบบเลยครับ Amazfit Balance ตัวนี้นะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการ Zepp OS มาพร้อมแอปพลิเคชัน Zepp ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android เลยครับ ภายในแอปก็จะแสดงสถิติข้อมูลต่างๆ เหมือนใน Smart Watch แต่จะมีความละเอียดและเป็นข้อมูลเชิงลึกมากขึ้น รวมไปถึงมีการแสดงผลในรูปแบบของกราฟอย่างละเอียดให้ดูอีกด้วย หรือการตั้งเป้าหมายในแต่ละวัน เช่น ปริมาณก้าว น้ำหนัก ปริมาณแคลอรี่ แล้วก็ชั่วโมงการนอน หรือถ้าใครที่อยากได้มินิแอปเพิ่มเติมมาใช้ ภายในแอปยังมี App Store ที่ใช้ในการดาวน์โหลดมินิแอปที่มีให้เลือกมากกว่า 150 แอปเลยครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็จะมีความจุอยู่ที่ 475 มิลลิแอมป์ใช้งานโหมดทั่วไปได้นานสูงสุด 14 วัน และสามารถใช้งานได้ 5 วันในโหมดการใช้งานต่อเนื่อง สำหรับการชาร์จนะครับก็จะมาพร้อมกับที่ชาร์จแบบ magnetic ใช้เวลาชาร์จจนเต็ม 100% เพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นครับ ต้องขอบอกเลยว่า Amazfit Balance ตัวนี้ ด้วยรูปลักษณ์ที่เรียบหรูดูมีสไตล์ แต่ก็มาพร้อมฟังก์ชันต่างๆ ที่ช่วยให้ชีวิต balance สมชื่อเลยครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มีใครได้ลองใช้แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ในส่วนของราคาเจ้า Amazfit Balance ตัวนี้จะอยู่ที่ 8,990 บาท ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ dotlife ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ www.dotlife.store กันได้เลยครับ